สวัสดีค่ะ ก็ฟิลลิปพิชิตการลงทุนในส่วนของเทคนิคนะคะ ประจำสัปดาห์นะคะยังเป็นช่วงต้นเดือนอยู่นะคะ ก็คือ ห้าถึงเก้า สิงหาคมนะคะ เราก็มองว่า Set Index นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงพักตัวต่อไปนะคะ แล้วก็น่าจะผันผวนในกรอบกว้างๆนะคะ ก็คือมีกรอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดนะคะ ลักษณะการแกว่งตัวก็ยังน่าจะคงเหมือนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งที่เราน่าสนใจนะคะ ก็คือตัวของ Set ไอ ซี ที หรือว่ากลุ่มสื่อสารนะคะ ที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวอย่างชัดเจนในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ามีการปรับลงมาที่แนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาพร้อมสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือทางเทคนิคนะคะ เราก็คิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะได้โมเมนตัมทางบวกให้สามารถปรับตัวขึ้นต่อไปได้นะคะสำหรับตัวกลุ่ม ไอ ซี ที นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ จุดนะคะ แนวต้านประมาณ สองร้อยหกสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เราก็เลือกหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะคะที่น่าสนใจขึ้นมา สาม ตัวนะคะ ก็คือ ดี แท็ก InTouch แล้วก็ True นะคะ โดยจะมาเริ่มจากตัว ดี แท็ก ก่อนนะคะ มองว่าที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะมีการลงแนวรับสำคัญก็คือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันเหมือนกันนะคะ ในขณะที่เครื่องมือตัวหนึ่งก็คือ William Percent R เนี่ยดิ่งลงมาในเขต Oversold อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะส่งกลับให้มีการ rebound กลับขึ้นไปได้นะคะ เหมือนเหมือนกับในช่วง สองสาม ครั้งที่ผ่านมานะคะ เอามองแนวต้านของ ดี แท็ก ไว้ที่แถวๆบริเวณ High เดิมนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท แนวรับก็จะอยู่แถว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็วางจุดถอยที่ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ถัดมาก็เป็นตัว InTouch นะคะ InTouch เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปรับตัวลงติดต่อกันหลายวันนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถทรงตัวอยู่ในกรอบ Up Trend ได้นะคะ แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาดันนะ ทำให้ราคาล่าสุดเนี่ยไม่เชิงว่าจะแตะกรอบแนวรับซะทีเดียวนะคะ มีสัญญาณฟื้นตัวกลับขึ้นมาก่อนนะ ก็ถือว่าเร็วกว่า สอง ครั้งที่ผ่านมานะคะ ทำให้มองว่าน่าจะมีแรงเหวี่ยงขึ้นทางด้านบนได้นะคะ แนวต้านก็คือกรอบ Trend Line นะคะ ที่ประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบแปด บาทนะคะ แนวรับประมาณ แปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง แปดสิบเจ็ด แล้วก็วางจุดถอยที่ แปดสิบห้า บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็ตัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ เป็นตัว True นะคะ True นี่จะเห็นว่าหลังจากที่ทำจุดสูงสุดของรอบไปที่ เก้าบาทหกสิบ เนี่ยราคาก็ไหลลงมาตลอดเลยนะคะ จนกระทั่งเริ่มมีช่วงวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ มีสัญญาณฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่ลงแนวรับ speed line เส้นสองส่วนสามพอดีเลยนะคะ เราก็มองว่าจุดนี้เนี่ยน่าจะส่งให้มีการ rebound กลับขึ้นไปที่เส้น speed line เส้นหนึ่งส่วนสามซึ่งใกล้กับ high เดิมนะคะที่ เก้าบาทหกสิบ ได้นะคะ แนวรับของ True ก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็วางจุดถอยที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ